Call me baby baby one two three two one อ่ะชานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของ HappyZone นั่นล่ะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Betflix สองแปดห้า ตามความฝันในวัยเด็กกันสักหน่อยเนาะ ในวัยละอ่อนละอ่อนสำหรับรุ่นรุ่นน่ะ สำหรับรุ่นรุ่นน่ะความใฝ่ฝันในมาเก๊าก็จัดไปเลยดิครับผมอย่างเงี้ย เออมันคือฝันของเราอยู่แล้วไม่จัดตอนนี้จะไปจัดตอนไหนเพชรมาหนึ่งสองสามสี่สี่เม็ดสี่กะรัตสี่เม็ดใหญ่ๆโตๆเบิ่ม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  เบิ่มเบิ่มโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมาแล้วอย่าบอกนะเม็ดที่เจ็ดเม็ดที่เจ็ดไม่ลงก็ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก็พอเออ สิบเก้าหมุนเหลือๆนะ จัดไปแล้วผมเปิดการแสดงประมาณกลางลงโต๊ะไหนดีวะโต๊ะนี้ก็ดีโต๊ะนั้นก็ได้เออ เจ๋วเจ๋วทั้งนั้นเปิดเองเลยแล้วกันครับผมนี่ไงโดดใครไปเรียกจีปาได้มาอีกสามตี ปะค่อยโป๊เดะปะเด้อโป๊ละ มัวซัวตัวเร่งไปแล้วตอนนี้เอ้ยคูณสี่ครับผมคูณสี่ หกปะโปโลโปโลปะชิเมโจได้ชิเมโจได้โดนไปทันทีไหลต่อหรือไม่สวยตัวเค เห็นโอมาหรือไปเข้าไปโอ้โห เป็นรถเปิดประตูเข้าบนดอกนี้เออเฮ้ยฟาดไปบดเกี้ยงหมดกระดานหมดกระดานดอกนี้อือหือเขาเรียกว่าเขียหน้าเสือเขาเรียกว่าเขียหน้าเสือดอกนี้จัดไปคูณสิบแบบที่เรียบร้อยครับผมเปิดหัวมาดอกนี้เป็นไงล่ะเว้ยพอได้ลืมตาอ้าปากกับเขาสักที super mega ละกะกะกะ อ่ะเราก็มาลุยกันต่อครับผมก็มาลุยกันต่อก็มาลุยกันต่อก็มาลุยกันต่อปะอ้อยโจเดชาเดอ จัดไปสยิวกิ้ว ตอนนี้เราก็เหลือห้าทีครับผมโอ้ลูกเต๋า ดอกนี้เป็นเครื่องทำนายที่ดี คูณสิบสองว้าวรางวัลก้อนโตก็ได้อยู่ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนี่ไง จะค่อยดอกนี้อืมสามทีสุดท้ายขอเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บจ้ะ เฮ้ย เอาดีๆต้องใช้คาถาสระบังชิมิโจได้ชิมิโจได้ชิมิโจได้โอ้โห ชิมิโจได้ก็ช่วยไม่ได้เอาไปแค่นี้พอเขาว่าอย่างเงี้ยละเนาะ อืม เฮ้ย จะฝืนท้าชะตาดินก็ไม่ได้ สงสัยเขาให้มาแค่นี้ก็เอาแค่นี้ก็ได้วะ เออ เอาแค่พอกินข้าวอร่อยก็พอกินข้าวแซ่บเนาะเออ อ่ะ พักความสนุกความมันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผม เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ไม่ว่าหมาจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้รา เพราะว่าราไปก่อน สวัสดีครับ